เชียนะครับ เพื่อสนองนโยบายนะครับ พระราชดำรัสของในหลวงนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับขอเชิญน้องทั้งสองนะน้องกรีนและน้องโบนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่กิริส
เนื่องในวโรกาสเมื่อวานนี้วันห้าธันวามหาราช วันนี้พวกเราสามคนเลย
ค่ะ
เลือกเพลงนี้มาร้องนะฮะเพื่อ
ค่ะ
เมื่อกี้ทำท่าเลยครับเดินแบบนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะวันนี้มันเลื่อนกี่เลยแบบหมุนตัว
โอเค
ตั้งใจโพสเปล่า
ไม่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าให้มาตรงไฟนิดนึง
ครับ
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่า
ตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลยฮะ
บอกมืดมาก ตรงนี้พอไหมคะ
ตรงนี้เลยฮะ
เออ
น้องโบเอาดวงนี้ไปเดี๋ยวพี่เอาดวงนี้
ไม่ต้องเอาต้องเอาหน้าไปไปจอตรงนู้นเลยพี่กี
ดวงนี้ดับด้วยดวงนี้ดับด้วยเขาบอกว่าจะมองไม่ค่อยเห็นหน้าเรานะฮะแต่ไม่เป็น่ไรนะฮะถึงบางทีนู้นจะเสียงกันยังไงนะครับแต่ผมว่าตรงนี้นะฮะก็ยังไม่หนีเราไปไหนนะขอบคุณมากวันนี้
ดวงนี้ก็ได้ ใช ค่ะ
ค่ะ
เราทิ้งท้ายไว้หนึ่งเพลงนะครับเพลงความหมายดีให้กับคุณพ่อพ่อหลวงของเรานะครับ
ค่ะร้องได้มาช่วยกันร้องนะคะเป็นเพลงเพราะๆอีกเพลงหนึ่ง
ร้องไม่ได้เช่นเดิมครับขยับตัว
อ่า
ตบมือไป โยกย้ายไป
อ่าไหนฝั่งนี้ตบมือหน่อยนะคะ อ่าไม่ลงจังหวะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังจังหวะก่อนนะนึง อ่ะ
มีแค่พอเพียงเรียบเรียงร้อยดวงใจให้ชีวิตไทยไทยดูงดงาม
ผ่านมาถึงวันใหม่เปลี่ยนแปลงแย่งกันไปแข่งขันเพื่อฝันไกล เดินคนละทาง
อยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน ดินดำเปลี่ยนสีสันสดใส ก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์พร้อมเพรียงผูกพันโดยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง มือบนไม่ลืมตาผ่านมาก็ให้อภัยโกรธเครื่องรังลืมไป ลืมทุกอย่าง
อยู่กันด้วยพอดีต่างมีแค่พอใจ อิ่มเอมเพราะการให้ใจนั้นกระจ่าง
ปัดเป่าด้วยรักและผูกพัน ดินดำเปลี่ยนสีสันสดใส ก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์พร้อมเพรียงผูกพันโดยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง อยากส่งความงดงามอยากส่งด้วยหัวใจ ไกลหรือไกล ก่อนเกิดในพริบตาอยู่ที่ไหนจะอย่างไร เรารักกัน
ค่ะขอดูมือฝั่งนี้ได้ไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์พร้อมเพรียงผูกพันโดยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์พร้อมเพียงผูกพันโดยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไปก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง Love, love, love ในหนทางพอเพียง
ขอบคุณค่ะ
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 ครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะต้องขอบคุณนะฮะกระทรวงนะครับ การท่องเที่ยวและการกีฬานะฮะที่ให้เกียรติพวกเราทั้งสามคนนะฮะกีนะครับโบนะฮะแล้วก็กรีนนะครับมาร่วมร้องเพลงในวันนี้นะครับ
กระทรวงการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
พี่โบพี่กรีน
โบครับกรีนครับ
ชีวิตเหรอ
มือผมไปเองฮะ นี่คุณมาพูดมา
ค่ะ